สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้นะครับก็ จะ พาทุกคนนะมาเติมเงินเข้าแอป True Money Wallet เนาะอ่ะ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตในปี สองห้าหกแปด นะครับในการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะว่าเติมอย่างไรนะครับก็จะเป็น ประมาณนี้กันเลยนะครับ โดยการ เติมนะครับหรือโอนผ่านแอปธนาคารนะครับแอปธนาคารเนี่ยมันก็จะโอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับถ้าเราเติมด้วยเงินสดนะเราไม่มีแอปไม่มีแอปธนาคารไม่มีแอป การเงินอะไรเลยนะครับก็จะเติมได้แค่ สิบถึงสามพัน บาทนะครับในการฝากเงินนะครับว่าถ้าเราอยากจะฝากเงินนะครับ เราอยากจะฝาก สี่ร้อยบาทเราก็ฝากสี่ร้อยบาทนะครับไม่ต้องไปกดจำนวนเงินที่เขาบอกแล้วนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับกดเท่าไหร่ก็ได้นะครับอย่างเช่น จะเติมประมาณสี่ร้อยสิบบาทนะครับก็สามารถเติมได้นะครับจะเติมประมาณสี่ร้อยบาทก็สามารถเติมได้เลยนะครับก็ไม่ไม่ต้องไประบุจำนวนเงินเนาะ ก็แค่เบอร์โทรก็เอานะครับเอาก็พอเพียงพอแล้วนะครับโดยการสร้าง คิว อาร์ Code นะครับเติมเงิน True Money ผ่านบาร์โค้ดในการเติมเงินนะครับจะเติมอยู่ที่วงเงินที่การฝากนะ สิบถึงสามพัน ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับไปดูวิธีการเติมเงินทำจริงๆกันเลยนะครับทำให้ดูสดๆนะครับก็ มีการขอเข้ามานะครับมีหลายคนนะยังไม่รู้ว่าเติมเงินอย่างไรไปดูเลยนะครับวิธีการเติมเงินเข้าแอป True Money Wallet ที่ เซเว่น ไปดูกันเลยครับไปไปดูเลยครับผมไปไปดูเลยครับอ่า โอเคเนาะก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ ดูคลิปเติมเงินเข้าแอป True Money Wallet ที่ เซเว่น ก็สามารถทำได้แล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะ ถ้าเกิด อยากจะฝากเงิน เข้า True Money Wallet ในการฝากนะ สิบถึงสามพัน แต่ว่าเราต้องการที่จะฝาก สี่ร้อย บาทก็สามารถฝากได้เลยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะ เราไม่ต้องไปกดจำนวนเงินที่เขาบอกแล้วไม่ต้องไปกดตามเขานะครับอ่ะ ถ้าเราใช้วิธีการ โอนผ่านแอปธนาคารเนี่ย มันก็ จะดีกว่านะครับ ถ้าเราไปเติมที่เซเว่นนะครับ มันก็จะ ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ ในการเติมเงินเนี่ย มันก็จะ มี มีฟรีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งหัก หก บาทนะครับ ก็นั่นเองมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราเติมเกิน ยี่สิบ ครั้งเขาก็จะหัก ห้า บาทนะครับ เหมือนตอนปี สองห้าหกหก นะ พอมา สองพันหกสิบเจ็ด เขาก็อัปเดตแล้ว หก บาทนั่นเองมันนะนะครับนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้วิธีการเติมเงินนะครับ เติมเงินไม่ยากครับผมก็กรอกแค่เบอร์โทรนะ เรากรอกแค่เบอร์โทรที่พนักงานเซเว่นเขาทำให้นะครับ หรือพี่พนักงานเซเว่นเขาให้เรากดเบอร์โทรที่ต้องการที่จะเติมนะครับ เราก็จ่ายไปเท่านั้นนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง beambist ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ